กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับกิจกรรมนี้กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหก มีชื่อว่าแมวจับบอล กิจกรรมนี้จะเป็นการเขียนโปรแกรมที่มีการตอบโต้และมีปฏิสัมพันธ์กับโปรแกรม ซึ่งเชื่อว่าคุณครูจะต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ และเด็กๆก็จะต้องชอบมากด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้าง เช่นเคยค่ะคุณครูสามารถเปิดโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะทำงานไปพร้อมๆกับการสาธิตได้เลยนะคะ ในกิจกรรมที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เรื่องของการเพิ่มฉากไปแล้วใช่ไหมคะ ส่วนกิจกรรมนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มตัวละครค่ะ การเพิ่มตัวละครก็ไม่ได้ยากนะคะ เลือกที่ไอคอนแมวแล้วก็มีรูปบวกขึ้นมา จากนั้นจะปรากฏข้อความว่า Choose a Sprite คลิกเข้าไปค่ะ และก็จะปรากฏตัวละครขึ้นมาเป็นจำนวนมาก เมื่อเรานำเมาส์ไปคลิกที่ตัวละครตัวใด ถ้ามีหลายชุดตัวละครจะปรากฏความเคลื่อนไหวขึ้นมานะคะ เด็กๆก็จะเกิดความตื่นเต้นจากนั้นก็เลือกตัวละครที่ต้องการได้เลยค่ะ เมื่อมีการเพิ่มตัวละคร บางครั้งเด็กๆอาจจะไปหลงกดแถบเครื่องมือต่างๆในการตั้งค่าของตัวละคร เมื่อสั่งให้ตัวละครทำงาน เด็กๆอาจจะไม่รู้ว่าทำไมตัวละครนี้จึงหันไปในทิศทางต่างๆ เมื่อคุณครูเริ่มสอนก็อาจจะเกิดความสับสนในชั้นเรียนได้ ดังนั้นจึงต้องมีบล็อกคำสั่งในการกำหนดทิศทาง นั่นคือ point in direction บล็อกคำสั่ง point in direction เป็นบล็อกคำสั่งในการกำหนดทิศทางให้กับตัวละคร หากกำหนดให้เป็นศูนย์ ตัวละครก็จะเคลื่อนที่ขึ้นด้านบนหรือหันหน้าขึ้นไปด้านบน เก้าสิบ หันหน้าไปด้านขวาหรือเคลื่อนที่ไปด้านขวา หนึ่งร้อยแปดสิบ หันหน้าลงมาด้านล่างหรือเคลื่อนที่ลงมาด้านล่าง และลบเก้าสิบ หันหน้าไปด้านซ้ายหรือเคลื่อนที่มาด้านซ้าย ซึ่งในส่วนนี้ถ้าคุณครูจำได้ว่าคุณครูได้ใช้บล็อกคำสั่ง set rotation style คุณครูจะสามารถกำหนดได้ว่าจะให้ตัวละครหันแบบตีลังกา หรือว่าหันซ้ายขวา หรือว่าหันหน้าไปด้านเดียว เรามาเริ่มต้นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหก แมวจับบอลกันเลยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เขียนโปรแกรมให้ลูกบอลเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆในทิศทาง สี่สิบห้า องศา และกระเด้งเมื่อชนขอบเวที และเมื่อตัวละครแมวโดนลูกบอลให้เปลี่ยนสีตัวละครแมวได้ด้วย เรามาดูตัวอย่างนะคะ อยากจะให้คุณครูลองดูนะคะว่าจะเขียนสคริปต์ให้กับลูกบอลเพื่อให้ลูกบอลเนี่ยกระเด้งเมื่อชนขอบเวที คุณครูกด pause ไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเฉลยกันอีกครั้งค่ะ เรามาเฉลยกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหก ในข้อหนึ่งกันนะคะ กิจกรรมนี้ต้องการให้ตัวละครบอลเคลื่อนที่เป็นทิศทาง สี่สิบห้า องศา ดังนั้นเราจะกำหนดทิศทางให้กับตัวละครบอล เมื่อคลิกธงเขียวแล้วก็จะกำหนดให้เขาเคลื่อนที่ สี่สิบห้า องศา โดยใช้ point in direction และเติม สี่สิบห้า ลงไป จากนั้นตัวละครจะต้องเคลื่อนที่ สิบ สเต็ป ถ้าตัวละครชนขอบเวทีแล้วจะต้องสะท้อนกลับได้ และสองบล็อกคำสั่งนี้จะต้องทำซ้ำแบบไม่สิ้นสุด ดังนั้นในข้อ สาม และข้อ สี่ จะต้องครอบด้วย forever ค่ะ เรามาดูกิจกรรมถัดไปกันค่ะ กิจกรรมถัดไปเขียนสคริปต์ให้ตัวละครแมวเปลี่ยนสีเมื่อโดนบอล เปลี่ยนยังไง ต้องการเพิ่มเงื่อนไขว่าถ้าตัวละครแมวโดนลูกบอลให้เปลี่ยนสีและพูดว่าโดนบอลแล้ว และจะต้องเขียนสคริปต์นี้ขึ้นมาให้กับตัวละครตัวไหนคะ เขียนให้แมวนะคะ เพราะแมวจะต้องเป็นตัวที่เปลี่ยนสี ดังนั้นคุณครูลองพิจารณาดูสักครู่ หลายๆ คนอาจจะงง เอ๊ะ แล้วเราจะเริ่มยังไงกันดี งั้นเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับบล็อกคำสั่งถัดไปกันเลยค่ะ บล็อกคำสั่งแรกที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือ if if นี้จะใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงจะทำให้คำสั่งที่อยู่ภายในนี้ทำงาน ยกตัวอย่างเช่น ถ้า สิบ น้อยกว่า ยี่สิบ คุณครูคิดว่าตัวละครจะพูดว่าจริงไหมคะ แน่นอนค่ะ เงื่อนไขบอกไว้ว่า สิบ น้อยกว่า ยี่สิบ เงื่อนไขนี้เป็นจริง ดังนั้นตัวละครก็จะพูดว่าจริง อีกบล็อกคำสั่งหนึ่งนะคะ ชื่อว่า if else if else นี้จะใช้ตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง จะทำให้คำสั่งที่อยู่ภายใน if ทำงาน แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จ คำสั่งที่อยู่ภายใน else ก็จะทำงานแทน ยกตัวอย่างนะคะ สามสิบ น้อยกว่า ยี่สิบ เป็นจริงหรือเท็จคะ คุณครูคิดว่าถ้าเขียนสคริปต์นี้ให้กับตัวละคร ตัวละครจะพูดว่าอะไร คำตอบก็คือ เท็จ เพราะว่า สามสิบ ไม่ได้น้อยกว่า ยี่สิบ ดังนั้นเงื่อนไขนี้ไม่ได้เป็นจริง คำสั่งที่อยู่ภายใน else จะทำงาน ตัวละครก็จะพูดว่าเท็จนั่นเอง จะเห็นว่าเงื่อนไขนี้จะมีบล็อกคำสั่งที่เป็นรูปหกเหลี่ยม ซึ่งในสีเขียวนี้จะอยู่ในกลุ่มบล็อก Operator แต่จริงๆแล้วยังมีกลุ่มบล็อกอื่นๆ ที่สามารถนำมาใช้ได้ อยากจะแนะนำกลุ่มบล็อกถัดไปค่ะ บล็อกคำสั่งถัดไปนะคะ จะอยู่ในกลุ่มบล็อกที่ชื่อว่า sensing กลุ่มบล็อกนี้นะคะ จะมีบล็อกคำสั่งหนึ่งชื่อว่า touching เจ้าตัว touching นี้หมายความว่าไปสัมผัส ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขมาให้ โดยมีคำสั่ง touching มาให้เลือกเบื้องต้นเลย สาม ตัว เป็นการตรวจสอบการสัมผัส ได้แก่ mouse pointer คือการ touching หรือสัมผัสกับเมาส์ edge ก็คือการสัมผัสกับเส้นขอบ การสัมผัสกับ sprite หรือตัวละครนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว sprite เนี่ยจะมีกำหนดมาให้เบื้องต้น หนึ่ง ตัว คุณครูอาจจะเพิ่มหรือลด แล้วแต่ความต้องการและการออกแบบการเขียนโปรแกรมของคุณครูได้เลย ตัวอย่างการใช้ if กับคำสั่ง touching นะคะ touching ตัวแรกนี้ก็คือการสัมผัสกับเมาส์ ถ้าเราต้องการให้ตัวละครพูดว่าโดนเมาส์แล้ว เราก็จะใส่บล็อกคำสั่ง touching mouse pointer ถ้าคำสั่งนี้เป็นจริงหรือไปสัมผัสจริง ตัวละครก็จะพูดว่าโดนเมาส์แล้วเป็นเวลา สอง วินาทีนั่นเอง ตัวอย่างการใช้คำสั่ง if กับคำสั่ง touching นะคะ จากสคริปต์ในข้อ หนึ่ง บอลเคลื่อนที่ในทิศ สี่สิบห้า องศาและกระเด้งเมื่อชนขอบเวที เราก็เพียงแค่นำ if และ touching นี้มาวางโดยเพิ่มคำสั่งตรวจสอบ ถ้าสัมผัสเมาส์แล้วให้พูดว่าโดนเมาส์แล้วเป็นเวลา สอง วินาที ตัวอย่างผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เมื่อไปสัมผัสกับเมาส์ เขาก็จะค้างไว้และพูดว่าโดนเมาส์แล้ว สอง วินาที จากนั้นก็เคลื่อนที่ต่อ อีกหนึ่งเงื่อนไขที่อยู่ในกลุ่มบล็อก touching นะคะ edge หรือการชนขอบเวที ถ้าสัมผัสกับขอบเวทีแล้วให้ตัวละครพูดว่าชนขอบแล้วเป็นเวลา สอง วินาที เงื่อนไขนี้ก็จะถูกเปลี่ยนจาก mouse pointer มาเป็น edge จากนั้นถ้าเงื่อนไขเป็นจริง คำสั่งที่อยู่ภายใน if ก็จะทำงาน เดี๋ยวเราไปลองดูนะคะ จากตัวอย่างการใช้คำสั่ง if กับ touching นี้จากสคริปต์ในข้อที่ หนึ่ง เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจาก mouse pointer ให้เป็น edge และเปลี่ยนจากคำว่าโดนเมาส์แล้วให้เป็นชนขอบแล้ว เรามาดูซิว่าตัวละครจะทำงานยังไง สังเกตนะคะ ตัวละครจะทำก็ต่อเมื่อชนที่ขอบของเวที กลับมาในกิจกรรมข้อที่ สอง ค่ะ คุณครูยังจำโจทย์ได้อยู่ไหมคะ ต้องการเพิ่มเงื่อนไขว่าถ้าตัวละครแมวโดนลูกบอลให้เปลี่ยนสี และให้พูดว่าโดนบอลแล้ว จะเขียนสคริปต์ยังไงคะ คุณครูลองกด pause ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูเฉลยกันค่ะอ้อนี่ค่ะ ตัวอย่างผลลัพธ์ โดนบอลแล้ว เปลี่ยนสี โดนบอลหนึ่งที ก็เปลี่ยนสีหนึ่งที แล้วก็พูดว่าโดนบอลแล้ว มาเลยค่ะ มาเฉลยกิจกรรมกันนะคะ กิจกรรมนี้อันดับแรกเลยก็จะต้องเขียนสคริปต์ให้กับตัวละครแมว จากนั้นเมื่อคลิกธงเขียวก็จะมีการตรวจสอบเงื่อนไขว่าถ้าสัมผัสบอลแล้ว แมวจะต้องเปลี่ยนสีทีละ ยี่สิบห้า แล้วก็ต้องพูดว่าโดนบอลแล้วเป็นเวลา สอง วินาที และในบล็อกคำสั่งที่มีการตรวจสอบเงื่อนไขนี้จะต้องทำวนซ้ำได้ ดังนั้นจะต้องมี forever เข้ามาครอบด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ กิจกรรมข้อถัดไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณครูรู้สึกเหนื่อยไหมคะ เรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในกิจกรรมข้อ หนึ่งจุดหก ยังมีข้อต่อไปอีก แต่ว่าคุณครูอาจจะพักสายตาสักแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกิจกรรมถัดไปกันค่ะ